เออเฮียวอลเอเปกด้วยว่ะวันนี้มีแข่งเอเปกด้วยทุกคน วันนี้มีแข่งเอเปกด้วย อยู่ในทุกวัน เดิมๆ <coughs> ห้าคัน ห้าคันก็ถือว่าเยอะนะ ไม่มีเพลงอะนะทุกคน นั่งเหงาจัด ผมหันไปมองหน้าแม่พอดีแม่เปิดประตูมา ชีวิต อืม แม่เปิดประตูมาพอดี มันขึ้นไม่ได้นะ <coughs> ได้เปิดเพลงแล้ว ผมยิงผมจะยิงผมจะยิงผมจะยิง มีรถมาอีกคันด้วย โดนหนักแน่ถ้าโดน เขาบัมเราแล้วทุกคน เขาบัมเราแล้ว อ้าวพี่อาความไม่บัมเลย อ๋อแสดงว่าให้เล่น ไอ้
ได้ไหม
เอ้า เออไม่ให้เล่นแล้วฮะผมตกรถ มันเล่นไม่ได้เหรอครับ
เขาบอกว่าเล่นได้ไหมหรือยังไงครับ แป๊บนะครับแป๊บนะคุณครับแป๊บนะครับ
เมื่อกี้พี่อาควายยังไม่ลงมาจับผมเลย ไม่ได้ต่อเหรอพี่
ฮะไม่คือ จะพูดยังไงดีอะแต่คือถ้าคำสั่งอันเนี้ยคือถ้าพี่เผือกเป็นคนบอกคือถ้าเกิดว่ามีการยิงปืนนะ
มัน ถ้าตกรถคือ อ๋อ
ใช่คือมันเหมือนเป็นการทำร้ายเจ้าหน้าที่อ่ะ แต่ว่ามันคือมันแค่เจตนาคือมันไม่สลบอ่ะเข้าใจไหมคุณโทนี่
อ๋อ
ครับ
ก็ได้ครับ ไปนู้นเลยก็ได้ฮะ
ครับครับ
โอเค
เดี๋ยว
พี่กีฝากหน่อยผมจะไปไอ้นี่ครับโอซีแป๊บนึง
ไม่มันเยอะมันเยอะครับ เยอะไปหน่อยทุกคัน เยอะไปหน่อย ที่เขาไม่บัมรถใช่เขาให้เล่นคือผมเราบอกแล้วว่าเขาได้เล่น แต่สนุก มันไม่ได้ยิงครับเขาดักทางออกตั้งแต่แรกแล้ว ผมมาคิดพลาดเองอะเมื่อกี้ผมคิดได้แล้วอย่างหนึ่งแต่แม่ง ลืม แบบว่าลืม
แยกคนตัวครับ
นะครับ ลืมแบบว่าลืมอะลืมจริง แบบไอ้แค่ถ้าสมมติผมหักลงในท่อแล้วผมหักใช่ปะ มันคงดี ดีกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้หัก
เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนเผื่อคุณโทนี่ยังไม่เข้า
เอาเลยครับเอาเลยอธิบายเลย เดี๋ยวไม่ได้ดึงของนะ
ใจดึงเลยดึง คุณโทนี่อยู่ไหมครับ
ครับฟังอยู่ฮะ
ครับคืออันนี้คือเป็นคำสั่งใหม่ก็คือตั้งแต่ที่มันมีปืนเข้ามาเนี่ยคือรองเผือกเป็นคนแบบ เป็นคนสั่งอ่ะคือมันเหมือนกับเจตนาทำร้ายเจ้าหน้าที่อ่ะแต่ว่ามันไม่สลบอ่ะเข้าใจป่ะคุณโทนี่
อืมถ้าพูดอย่างนี้ผมก็ต้องเข้าใจใช่ป่ะครับ
อ่า ครับใช่ใช่ใช่ แต่ว่าคือผมไม่ได้ติดใจอะไรมันก็เล่นกันขำๆอ่ะก็ผมจะไม่คิดเรื่องทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วกันนะเพราะว่ามันใช่
โอ้ ขอบคุณครับ
ครับ
เพราะนี้โดนผมก็โดนห้าหกคันแล้วนะ ทุกเคสอยู่ที่ผมแล้วนะ
คือมันต้องเข้าใจว่ามันเป็นที่จุด10นะคือช่อง จุด10เราปล่อยไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าเคสอื่นเคสเล็กๆก็พยายามเหลือ4 คันตลอดนะ
อ่ะใช่ครับมีกดสี่คันแล้วเหรอครับ
ไม่คือมันไม่มีครับแต่คือตำรวจบังคับกันเองว่าเออแล้วเคสนี้เราไล่กันแค่ใช่ใช่ครับพยายามใช่
อ๋อพยายามพยายามพยายามเอาเอง ครับพี่ได้ครับ
ถ้าครับ
จับเลยครับพี่มันเสียเวลาแล้ว
โอเคครับครับโอเค ถ้าทำเดี๋ยวผมขอทำดีเองนะตำรวจใหม่งง
ไม่เอาพี่ผมให้ตำรวจทำไมทำผมไม่เอาพี่เหมือนเดิม
โอเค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 
เฮ้ยผมทำเหรอ
ครับครับ
ได้ได้ขออนุญาตตัวครับ
ใช่
มีบัตรแก๊งอ่ะลูกพี่บัตรแก๊งคุมป่ะเงินแดง
ใช่คุม10 นาทีแรก
โอเคครับ
เขามีกี่หมื่นเงินแดงกี่หมื่น
มีเงินแดง20,000ครับแล้วก็หลบหนี
20,000 ก็ เออหมื่นละ10 นาทีอ่ะ10 นาทีแรกเราตัดทิ้งก็เหลือ10,000 10 นาทีใช่ไหม
ใช่
แล้วก็หลบหนีอีก10เป็น20เขามีบัตรดำอยู่แล้วก็หารสอง
ก็เหลือ10 นาที
เหลือ 10เหลือ10ใช่ไหมครับเอาขวา
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่เหลือ10ปรับ20,000เนาะ
21,000นี่
20,000ใช่21,000
อ่ะ21,000ใช่ใช่ลืมหลบหนี โอเคครับ
ผมติดแค่5 ทีพอครับเรียกอะไรครับผมใช้บัตรเจล
ใช้อันเจลเหรอครับ
เรียกอะไรครับ ผมให้ใครไม่รู้205ให้ไปแล้วครับ
โอเค5 นาทีเนาะ
มันดึงไม่ได้ครับบัตรเจลน่ะ
โอเคครับ
ไม่เป็นไรครับผมสอนตำรวจเสมอ
มาเฟเดี๋ยวนี้มันแทบทำอะไรไม่ได้เลยนะ
อยู่ในทุกช่วง
โอ้ยเฮีย
เอ้าทำไมเงินในตัวเราเหลือเท่าไหร่วะอ้าวเคลียร์บินหมดแล้วทำไมเหลือ ยังเหลือ2,000อยู่วะ
พักผ่อนใช่ไหมเฮีย
เดี๋ยวปัด20,000เลย
พี่โทนี่
อืม
ใช่หรอ
เดี๋ยวไปจอดไว้ให้หน้าที่ห
ใช่
น้าสอนอนะ
ได้เลยโอเคครับ
พี่ชายเดี๋ยวไอ้บ๊อบจะไปเขาป่ากับพี่สองแล้วนะ
เรียกช่างปะ ไปเข้าป่าแป๊บ
อ๋อโอเครู้เรื่องเจอกันครับ
ว่างตีว่างนะ ผู้ใดวะนะ
อันนี้เอาหมวยไปเนี่ย
อุ๊ยนั่นไอ้บ๊อบ
บ๊อบจะไปทำ
แลบบิดมอลแลบบิดเหรอไปเข้าป่าไปเปล่า เข้าป่า เกมอะร้านเกมอะ
ติดตีเพื่อนเหรอไม่ไม่ติด
เข้าป่าน่ะ no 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 hero of new world พี่ตัวนี้ให้เรียกช่างให้ป่ะพี่หรือว่าเดี๋ยวพี่เรียกเอง
เอาไปซ่อมให้หน่อยดิเที่ยวอู่ก็ได้แล้วเอาตังค์ไป
เอาไป
เดี๋ยวตังค์ไป บ้าเอาไปก่อน เอเปกอะอยากเล่นเอเปกว่ะ มีใครเล่นเอเปกบ้างวะเฮียกดคนเดียวคงไม่ได้บ้าง โอ้ย เออ
Channel switch. Sound
เรื่อง
เหรอเออ
resumed.
เอเปกป่ะ
ได้มาดิ
ได้ป่ะมาดิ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 ขอแป๊บนึงผมติดคุกอยู่4 ที โหลดยังได้โหลดได้ปรับภาพแล้วยังพี่อะ
โหลดมาแล้วยังไม่ได้ปรับเลยเลย
ใช่เหรอ
เฮียโดนกี่นาทีคะ
ผม โดน5 ทีครับโดน10แต่ใช้บัตรอันจิวนะ
โอเคโอเคโอเคได้พอดีคอมพี่แม่งเสียงแม่งช็อตอยู่เนี่ย
เออ ใช่เหรอยังช็อตอยู่อีกเหรอ
เออต้องให้จ็อบเอาการ capture มาเปลี่ยนใหม่มั้งมันพัง
ไม่ไม่ควรแล้ว
โอ้ดวงพี่แม่งโคตรสวยนะ
เออเลย
เราใช่เรากลางคืน ใช่
แล้วเราแข่งกี่โมงนะพี่วันนี้
ผมทุ่มหนึ่งมาครับทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
รอแป๊บนึง อีก2 นาทีผมออกแล้ว อุ้มหอกไปด้วย
ทักกูว่ากะทิแน่เลยเชื่อกู
อ่ะ
กะทิอีก หลายกะทิแล้วเนี่ย เชื่อกูไหม
มีข้าวไหมจะแตกแล้ว
Sound muted.
ไม่มีครับ เฮียไม่น่าเลย
20,000อ่ะ
เพิ่งเห็นเจอกันแท้
กูว่ากูไปจีเหล็กของกูแบบเดิมก็ดีอยู่แหละ
เฮ้อ
ๆเออ ติดนานไหม
จะตายแล้วอีก2 นาทีเอง
เออแป๊บเดียวเอง
เฮ้ยเกี่ยวเลย
เออหา
งามงาม
อ่า
อืมก็จะไป ลบเข้าสนามรบ
ฮะ
จะไปเข้าสนามรบเอเปกแล้ว
สเปก
ใช่มีวันนี้มีรบแข่งอะ
แย่หรอ
แล้วเราอะมาถึงตอนไหน
คิดถึงแย่ดิ
นี่มาวิ่งเล่นเหรอแล้วฮอกอะ
พี่ฮอกไปจกคูนเล่น
<laughs> ไปใคร
พี่ฮอกแบบอยากทำงานดำก็เลยให้รถไปจกปูน
ไปใครคนเดียว
คนเดียว
โดนปรับคูณสองด้วย
ก็หนูอ่ะถึงอยู่นี่ไงจะได้จ่ายเงินให้พี่ฮอก
ไปดูรูปที่ลงด้วยปะ ไปดูรูปด้วยปะ
อ๋อเออ
ไปเปิดทวิตดูรูปปะ ก่อนมาต่อยเนี่ยยังนั่งแต่งรูปอยู่เล
เดี๋ยวนี้เฮียหนีเที่ยวเก่งนะไม่ไหวดิ
ย
โอ้โหเราเที่ยวเก่งไม่ไหวเลย เที่ยวเก่งจนต้องยกมาอยู่ข้างในอยู่ตัวเองอะไม่ไหวเลย
เกอไม่ไหวดิ
ต้องเปิดร้านเองไม่ไหวเลย
ไม่ไหวดินั่นมันหนูหรือเปล่า
อ๋อ
เฮียต้องมานะเข้าใจไหม
โหต้องแวะไปร้านเหรอ
ใช่
โห นั่งไปเพื่อไปร้านของเราโดยเฉพาะเลย
ใช่มาเที่ยวได้ไง
ได้ได้ถ้ามีโอกาสไป
เอ๊
แล้วเปิดตอนไหนอะ
27นี้
แล้วปิดตอนไหนอะ
เอ้ยไวๆนี้มัน
ขอให้รวยๆนะจ๊ะ ไอ้เหี้ยเราอยู่ไหนกันนะทำรถนานจังอะ ว้าย เก๊กปะ โคตรขี้เก๊กเลยนะ ไม่ผมถือปลาฉลามอยู่
โอเคซะด้วย
ไม่ใช่ยินเท่ถือปลาฉลามอยู่เมื่อกี้
อ๋อ
ยืนโคตรแก๊กเอก
ออกเลยออกเลยบ๊อบออกเลย
กักเก๊กกักเก๊กกกกัก
เก๊ก เก๊กก๊อก
ออกเลยออกเลยแล้วไปเจอกันในดิส เป็นไงบ้างพี่
โดน20,000หน้ามืดเลยวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ผมพูดถึงเรื่อง
ก่อน
ผมงงว่ะพี่
มาก่อนนะ
งงเลย ครับ พี่ดีๆอยู่เลยนะพี่
บางอย่างมันก็ต้องไม่ต้องหาคำตอบหรอกน้องชาย ถูกไหม
อะไรนะครับพี่
บางอย่างไม่ต้องหาคำตอบหรอก
อืมครับสู้ๆนะพี่แล้ว เดี๋ยวผมมาใหม่ครับพี่ชายผมไปเข้าป่าก่อน
ได้เข้าป่าเลยเต็มที่
คิดถึงครับพี่
ครับเราไปคุยกันน้องชาย
ครับพี่
ไว้เป็นงานมังกรด้วยกัน
ได้เลยครับพี่